สำหรับเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกรอยยิ้มกันได้บ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้นักแสดงสาวอย่างกระติ๊บชวัลกรค่ะฮอตมากๆฮอตแบบสุดๆนะคะมีหนุ่มๆตามมาขายขนมจีบกันเพียบเลยค่ะแถมยังเปย์หนักโอ้โหส่งของมาให้สาวกระติ๊บถึงสามร้อยล้านบาทเลยนะคะเรียกได้ว่าสาวกระติ๊บค่ะมีการออกมาโพสต์คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์หนึ่งค่ะของหนุ่มมโนแล้วกันเรียกว่าแฟนคลับมโนเขาโพสต์ของคนคนนี้ค่ะซึ่งหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าพี่เบสค่ะเขาแทนตัวเองว่าพี่เบสนะคะซึ่งพี่เบสคนนี้ค่ะได้มีการมาคอมเมนต์จีบกระติ๊บแถมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวเองนี่แหละมีการเปย์ให้กระติ๊บไปสามร้อยล้านบาทเลยอ่าข้อความก็จะเขียนว่าดีครับพี่เบสนะรักน้องกระติ๊บนะห่วงมากรู้ไหมรู้ตัวไหมว่ามีใคร support care มากๆอยู่ตรงนี้พี่รักน้องกระติ๊บมากรู้ไหมรักษาสุขภาพมากๆช่วยกันช่วยรักตัวเองแทนพี่ทีนะครับน้องกระติ๊บน่ารักครบนะครับของที่พี่เบสให้ไปครบนะครับสามร้อยล้านแล้วมั้งดีครับคิดถึงนะลงชื่อว่าพี่เบสโอ้โหสามร้อยล้านผู้ชมขาตายแล้วอยากจะเห็นหน้าพี่เบสซะเหลือเกินค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่สาวกระติ๊บเนี่ยได้เห็นแฟนคลับมโนที่มาเป็นแบบสามร้อยลงสามร้อยล้านคนนี้นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ตามจีบเธอบอกว่าเนี่ยเปย์ให้กระติ๊บต้องสามร้อยล้านบาทแล้วนะเธอเองก็เลยเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์แฟนคลับมโนคนดังกล่าวแบบขำๆนะบอกว่าเอิมพี่เบสคะเรียนถามนิดนึงค่ะพี่เบสคะสามร้อยล้านเนี่ยไม่ทราบว่าพี่เบสส่งมาทางไหนคะจะเป็นทางน้ำทางอากาศหรือว่าทางพลังจิตหรือจะเป็นทางอะไรเอ่ยบาทเดียวเนี่ยยังมาไม่ถึงเลยค่ะพี่เบสขาขอบคุณที่ส่งข้อความมานะคะไม่ว่าพี่จะเป็นใครเม้นมาแบบทำให้หนูเนี่ยต้องท้องแข็งเลยค่ะหัวเราะเอาคุณผู้ชมค่ะท้องแข็งเลยขอบคุณนะคะที่ทำให้ยิ้มได้ค่ะก็ได้ได้ว่าถือเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ทำให้เธอเห็นแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้จริงๆนะคะแฟนคลับที่มาคอมเมนต์เนี่ยถ้าเห็นอยู่เอ๊ะโอนมาทางไหนนะคุณกระติ๊บเขารอรับอยู่นะคะเออเรียกได้ว่าแฟนคลับอย่างพี่เบสเนี่ยก็ตลกเหมือนกันนะคุณผู้ชมคะจนกระติ๊บเนี่ยถึงกับเอามาตอบกลับแบบฮาๆกันยกใหญ่เลยค่ะรวยไม่ไหวค่ะพี่เบสค่ะเอาแบบเอาเป็นว่าอยากจะเปย์ก็คือเปย์มาเยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชมอยากจะเปย์ก็เปย์มาเยอะๆเลยค่ะตอนนี้รอรับอยู่นะคะคุณกระติ๊บเขารอรับอยู่โดยเฉพาะพี่เบสเนี่ยคุณกระติ๊บรออยู่ค่ะสามร้อยล้านไม่น้อยนะจ๊ะ